สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สำหรับการถอนเงินเนี่ยเราสามารถทำการถอนเข้า Truemoney Wallet ได้ตั้งแต่ 50 บาทถึง 1,000 บาท เงื่อนไขของการถอนเงินไม่มีเลยนะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนไม่ต้องไปทำภารกิจใดๆ เมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเราสามารถแลกเงินเข้า Truemoney Wallet ของเราได้เลยทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วเรายังสามารถแลกของรางวัลอื่นๆได้เหมือนกันนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปเลยสำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการหารายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet เราจะต้องมีแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปนะครับเราจะดาวน์โหลดผ่านมือถือ Android หรือว่า iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามชื่อด้านซ้ายมือจะมีรูปแอปขึ้นให้นะครับแล้วก็มีชื่อแอปไว้ให้อยู่นะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับใครที่ไม่อยากดาวน์โหลดแอปอยากจะใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือว่าบน Google ก็สามารถพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เหมือนกันบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้นะทำตามเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยหรือว่ารู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมีมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่รู้จักตัวแอปนี้เลยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดไว้ก่อนได้นะตามชื่อนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์สมัครนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้าไปดูได้สำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับยังสมัครไม่เป็นในส่วนของตัวแอปมีขั้นตอนหรือว่าวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าด้านล่างคลิปวิดีโอจะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วก็ในส่วนของวิธีการถอนเงินการรับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของเมนูนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด3เมนูมีหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็การใช้คะแนนในการแลกของรางวัลสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับขั้นตอนแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือการกรอกข้อมูลตรงนี้จะมีข้อมูลส่วนตัวข้อมูลการบริโภคตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เรากรอกข้อมูลให้ครบก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่สมัครแอปครั้งแรกนะครับต่อมานะครับมากดที่3ขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเมนูให้เราดูเพิ่มเติมนะครับเป็นหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็รางวัลรวมไปถึงจะมีการเชิญเพื่อนเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมด้วยนะเรามาดูที่การเชิญเพื่อนเป็นอันดับแรกเลยแล้วกันเนาะในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญก็สามารถแลกรางวัล Truemoney Wallet ได้อันนี้จะแยกกันนะครับไม่เหมือนกับแอปอื่นๆที่เราจะต้องทำเงื่อนไขการเชิญเพื่อนหรือการทำภารกิจต่างๆแอปนี้ไม่ต้องนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญเพื่อนของคุณเข้าร่วมกิจกรรมนะครับในส่วนของแอปได้และสร้างอิทธิพลต่ออนาคตร่วมกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะได้รับรางวัล300คะแนนสำหรับทุกๆการแนะนำเพื่อน1คนประสบความสำเร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้รับคะแนน300คะแนนนั่นเองนะครับวิธีการนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนก็กดคัดลอก URL ตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับเราสามารถเอาไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถแนะนำได้เลยนะครับตามความถนัดของตัวเราเองแล้วก็ในส่วนของ การสร้างสรรค์ของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรให้คนรู้จักในส่วนของแอปนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมนูด้านล่างนะครับหน้าหลักนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้างานที่เราจะทำนั่นเองในการรับคะแนน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานที่เราจะทำนะก็คือการทำแบบสำรวจนะครับแอปนี้จะเป็นการตอบแบบสำรวจตอบคำถามนะคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยแต่ละงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกงานนะเราก็มาดูว่า 1 งานเนี่ยได้รับกี่คะแนน แล้วก็ใช้เวลาทำเท่าไหร่ 2 งานนี้นะครับผมใช้เวลาทำรวมไม่ถึง 30 นาทีนะจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 500 คะแนน แล้วก็ทำตามนี้ได้เลยสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยจะยังไม่มีงานเข้ามานะให้เรารองานก่อน ถ้าเราสมัครไป 2-3 วันแล้วเนี่ยให้เราเช็คในแอป หรือเช็คในอีเมลของเราว่ามีงานเข้ามาหรือเปล่านะครับถ้ามีเราก็แค่เข้าไปตอบนั่นเองนะครับสำหรับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนคงเหลือนะครับในการเช็คคะแนนว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับผ่านช่องทางไหนบ้างนะครับมีการเชิญเพื่อนการทำแบบสำรวจ แล้วก็จะมีในส่วนของประวัติการแลกเงินรางวัลด้วยนะครั้งล่าสุดที่ผมแลกไปเมื่อวันที่ 16 เดือนมกราคมนะ2024 เนี่ยแลกไปที่ 250 บาท ก็ได้ทำคลิปรีวิวอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ใน channel เลยนะต่อมานะครับในส่วนของการใช้คะแนนในการแลกของรางวัลในเมนูที่3นะครับการแลกคะแนนของรางวัลเนี่ยมีตามหัวข้อเลยคำค้นหานะครับนี่ครับด้านบนนะอันนี้จะ0คะแนน และก็เป็นบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมี store ของค่ายนี้อยู่นะครับให้เราแลกของรางวัลอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับนอกจากจะเป็น True Money Wallet แล้วก็ยังมี Lotus Shopee Pay Lazada อะไรต่างๆ ที่เราสามารถแลกได้จากค่ายนี้นะครับหรือว่าจากเครือข่ายของ store ของค่ายนี้เลยนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้สำหรับคนที่ต้องการเงินด่วนนะครับโดยที่ไม่แลกผ่าน store นะครับไม่ยุ่งยากเลยก็แนะนำ True Money Wallet ด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมี 2 รายการให้เราเลือกนะมี 50 บาท และก็ 100 บาท เราสามารถกดแลกได้เลย เมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวน วิธีการแลกเงินก็ไม่ยากกดเลือกรายการนะพอเรากดเลือกรายการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบัตรเติมเงิน True Money 100 บาทนะครับใช้ 1,200 คะแนนนะครับวิธีการแลกนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าแลกรางวัลกดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการกรอกข้อมูลนะครับเป็นชื่อจริง นามสกุลจริงใส่เป็นภาษาไทยได้เลย จากนั้นเนี่ยก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดถัดไปนะครับทำการแลกรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับพอมีการแจ้งเตือนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราเช็คในส่วนของอีเมลของเราได้เลย แล้วเราก็จะได้รับอีเมลจากทางแอปนะครับจากนั้นเราก็ไปเติมเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมทำคลิปสอนไปหลายรอบแล้วนะสามารถย้อนกลับเข้าไปดูกันได้นะครับต่อมาก็เป็นการบริจาคนะครับการเติมเงินมือถือก็สามารถเติมได้ AIS dtac True Move นะครับก็เติมตามรายการได้เลย 50 แล้วก็ 100 บาทนะครับสำหรับคนที่จะเติมเงินเข้ามือถือนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการหารายได้เสริมฟรี True Money Wallet เราจะต้องมีแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อน ตัวแอปนะครับเราจะดาวน์โหลดผ่านมือถือ Android หรือว่า iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามชื่อด้านซ้ายมือ จะมีรูปแอปขึ้นให้นะครับแล้วก็มีชื่อแอปไว้ให้อยู่นะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับใครที่ไม่อยากดาวน์โหลดแอปอยากจะใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือว่าบน Google ก็สามารถพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เหมือนกันบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้นะทำตามเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยหรือว่ารู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมีมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่รู้จักตัวแอปนี้เลยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดไว้ก่อนได้นะตามชื่อนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์สมัครนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดเข้าไปดูได้สำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับยังสมัครไม่เป็นในส่วนของตัวแอปมีขั้นตอนหรือว่าวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าด้านล่างคลิปวิดีโอจะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วก็ในส่วนของวิธีการถอนเงินการรับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของเมนูนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด3เมนูมีหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็การใช้คะแนนในการแลกของรางวัลสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับขั้นตอนแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือการกรอกข้อมูลตรงนี้จะมีข้อมูลส่วนตัวข้อมูลการบริโภคตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เรากรอกข้อมูลให้ครบก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่สมัครแอปครั้งแรกนะครับต่อมานะครับมากดที่3ขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเมนูให้เราดูเพิ่มเติมนะครับเป็นหน้าหลักคะแนนคงเหลือและก็รางวัลรวมไปถึงจะมีการเชิญเพื่อนเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมด้วยนะเรามาดูที่การเชิญเพื่อนเป็นอันดับแรกเลยแล้วกันเนาะในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญก็สามารถแลกรางวัล True Money Wallet ได้อันนี้จะแยกกันนะครับไม่เหมือนกับแอปอื่นๆที่เราจะต้องทำเงื่อนไขการเชิญเพื่อนหรือการทำภารกิจต่างๆแอปนี้ไม่ต้องนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญเพื่อนของคุณเข้าร่วมกิจกรรมนะครับในส่วนของแอปได้และสร้างอิทธิพลต่ออนาคตร่วมกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะได้รับรางวัล300คะแนนสำหรับทุกๆการแนะนำเพื่อน1คนประสบความสำเร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้รับคะแนน300คะแนนนั่นเองนะครับวิธีการนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนก็กดคัดลอก URL ตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับเราสามารถเอาไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถแนะนำได้เลยนะครับตามความถนัดของตัวเราเองแล้วก็ในส่วนของการสร้างสรรค์ของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรให้คนรู้จักในส่วนของแอปนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมนูด้านล่างนะครับหน้าหลักนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้างานที่เราจะทำนั่นเองในการรับคะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานที่เราจะทำนะก็คือการทำแบบสำรวจนะครับแอปนี้จะเป็นการตอบแบบสำรวจตอบคำถามนะคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยแต่ละงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกงานนะเราก็มาดูว่า1งานเนี่ยได้รับกี่คะแนนแล้วก็ใช้เวลาทำเท่าไหร่2งานนี้นะครับผมใช้เวลาทำรวมไม่ถึง30นาทีนะจะได้รับอยู่ที่ประมาณ500คะแนนแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยจะยังไม่มีงานเข้ามานะให้เรารองานก่อนถ้าเราสมัครไป 2-3 วันแล้วเนี่ยให้เราเช็คในแอปหรือเช็คในอีเมลของเราว่ามีงานเข้ามาหรือเปล่านะครับถ้ามีเราก็แค่เข้าไปตอบนั่นเองนะครับสำหรับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนคงเหลือนะครับในการเช็คคะแนนว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับผ่านช่องทางไหนบ้างนะครับมีการเชิญเพื่อนการทำแบบสำรวจแล้วก็จะมีในส่วนของประวัติการแลกเงินรางวัลด้วยนะครั้งล่าสุดที่ผมแลกไปเมื่อวันที่16เดือนมกราคมนะ2024เนี่ยแลกไปที่ 150 บาท ก็ได้ทำคลิปรีวิวอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ใน channel เลยนะต่อมานะครับในส่วนของการใช้คะแนนในการแลกของรางวัลในเมนูที่3นะครับการแลกคะแนนของรางวัลเนี่ยมีตามหัวข้อเลยคำค้นหานะครับนี่ครับด้านบนนะอันนี้จะ0คะแนนและก็เป็นบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมี store ของค่ายนี้อยู่นะครับให้เราแลกของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับนอกจากจะเป็น True Money Wallet แล้วก็ยังมี Lotus Shopee Pay Lazada อะไรต่างๆที่เราสามารถแลกได้จากค่ายนี้นะครับหรือว่าจากเครือข่ายของ store ของค่ายนี้เลยนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้สำหรับคนที่ต้องการเงินด่วนนะครับโดยที่ไม่แลกผ่าน store นะครับไม่ยุ่งยากเลยก็แนะนำ True Money Wallet ด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมี2รายการให้เราเลือกนะมี50 บาทและก็100 บาทเราสามารถกดแลกได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนวิธีการแลกเงินก็ไม่ยากกดเลือกรายการนะพอเรากดเลือกรายการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบัตรเติมเงิน True Money 100 บาทนะครับใช้ 1,200 คะแนนนะครับวิธีการแลกนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าแลกรางวัลกดเข้าไปได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการกรอกข้อมูลนะครับเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงใส่เป็นภาษาไทยได้เลยจากนั้นเนี่ยก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดถัดไปนะครับทำการแลกรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับพอมีการแจ้งเตือนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราเช็คในส่วนของอีเมลของเราได้เลยและเราก็จะได้รับอีเมลจากทางแอปนะครับจากนั้นเราก็ไปเติมเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมทำคลิปสอนไปหลายรอบแล้วนะสามารถย้อนกลับเข้าไปดูกันได้นะครับต่อมาก็เป็นการบริจาคนะครับการเติมเงินมือถือก็สามารถเติมได้ AIS dtac True Move นะครับก็เติมตามรายการได้เลย50แล้วก็100 บาทนะครับสำหรับคนที่จะเติมเงินเข้ามือถือนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ